สวัสดีค่ะ แฟนๆกอบอพี่พีคพร้อมมอบความสุข ความบันเทิง ความฟิน และเสียงหัวเราะแล้วค่ะ
ยกก่อนมันหนักปะ น่าจะไม่หนักโอ้โห
เอาปะ ได้อยู่วะ
หนักปะ แสดงว่าไม่หนักปะ ไอพีกลับ
ไม่หนักมาก
แต่มันยัดไม่ได้แล้วไงใช่ไหม
อืม
มันแอนละ อ่ะ พี่
เอาเทปโจ้ใส่ไปด้วยกัน
ต้องเอาเทปใส่กับพี่พีได้ไหมล่ะ
อะไรหรอ
เต็มไหม
ไม่ไม่เอาอันนี้ใส่ โอเค
แล้วเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวกินนะ
แล้ว ห้าร้อยของใคร
หมดแล้ว
พี่พีมาช่วยปิดสิคะ
มา
คัตเตอร์ คัตเตอร์ข้างหลัง มา โอ้ย
ผม
ไม่เดี๋ยวหนูจะต้องไปเขียนเรียงทั้งหมดทุกบล็อก คัตเตอร์ของหนู ครบน้ำ เอ้ย
ไม่กินน้ำเปล่าเลยเอามาเลย
อ่ะ ก็นี่ไงหนูใส่ถุงไปให้นี่ คือพี่แล้วถุงดำหนูอยู่ไหนอะ
ดำไหน
พี่พีเอาไปใช้เหรอ
ดำไหน
ที่มันยืดได้อะ ใส่ iPad เหรอ
อ๋ออยู่ในกระเป๋ายัดไปแล้ว
เอายัดไปทำไมอะ
เดี๋ยวออกมาได้นี่ไงในกระเป๋าไปใส่ เผื่อไปซื้ออะไรที่แอร์พอร์ต เอาลงไป
งั้นฝากกระเป๋า
เอาผม
อะไรอยู่ในเก้าอี้ อะไร อ๋อ เฮ้ย ถุงเปล่าค่ะ ไม่ตกให้ชื่นใจเลยหิมะ ใจมันร้ายเกิน พี่พีทบ๊ายบายทุกคนแล้ว
บายบายนะครับ
กระเป๋าขาดตรงซิปไหมคะ ไม่นะ ไม่ขาดค่ะ แกของเยอะมากเว้ย พุ่งตรง เดี๋ยวไปเก็บฝากเขาแล้วรอบหนึ่ง พี่พีค่ะ นักท่องเที่ยวกับผู้ประสบภัยต่างกันนิดเดียวไหมคะ ฮะ พี่เป็นพี่เป็นคนป่วยแล้ว แอดมิดไหม
สบู่เข้ายังคะ
เข้าแล้วค่ะ เอ้ยมันเจออีกกล่องหนึ่ง เมื่อวานเก้าปลาก็ปลามาสั่งหมดแล้วก็เหลือแค่ของบุ๋มไง
ใช่ก็วันนี้เป็นสิบ
มานี่หนึ่ง
ทุกคนอยู่ด้วยกันก่อนนะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคสิบมา เอา เอาลังว่างก่อนเนาะ หนึ่งทับสิบ สอง เอ้ย ทับสิบดิ ทับสิบ ใช่ไหมสิบใช่ไหมพี่พีชสิบแล้วก็
ใช่
สามทับ
กับวันนี้ครับ
สามทับสิบ ก็ สี่ทับสิบ ทับ สิบ
ไม่ลัง ส่วนใหญ่อะครับเป็นเสื้อผ้านี่แหละแต่ว่าไม่เอากลับเอง ส่งชิปปิ้งกลับครับ
แล้วก็ เฮ้ย ตกลงมันเท่าไหร่
อะไร สิบไง
อ๋อโอเค
ถูกปะ
โอเคสิบลัง
โอเค เสร็จแล้ว มีมี เอ ดี แอล วี ครับรอบนี้มัน X กับ ไอ
เบลลี่กล่อง
เบลลี่กอมด้วยน่ารักมาก
แล้วก็เป่า สิบหนึ่งสองสามสิบแล้วก็หนึ่งสอง สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าอ๋อลืมสอง สี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามใบ สิบสี่
หนึ่งสองสามใช่สิบสี่
สิบสี่ใบ
โอเค
ถุงใครอ่ะ ถุงแม่เหรอ
สวัสดีครับ อ่ะรู้สึกก่อน
เขางงอ่ะ เขาแบบเหนือมนุษย์ อุลตร้าแมนเลโอ
อ๋อสี่กล่องละสิบ
หนูว่า miss you
ละอยู่มาร้านมาม่าปะ โอเคโอเค เหลือเดี๋ยวไป ไม่ฮะ
มันต้องไปแล้วนะทุกคนมันไม่มีสัญญาณแล้ว
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ